รูปที่เกี่ยวก้อยกัน รูปที่หอมแก้มกัน รูปที่เคยกอดกัน รูปที่
นก อ่ะ ให้
ปักใจ
ทำอะไร
ปากนี่มีเจ้าของห้ามใครมาจูบเข้าใจไหม แก้มนี่มีเจ้าของห้ามใครมาจับ ได้ยินไหม ถ้ามี
แอนครับ ทำอะไรครับ แอนครับ แอนลองหันหน้ามาดูนี่สิ แอนครับ
เกลียดถนนทุกสายที่พาฉันไกลห่าง
ตอนนี้กำลังจะไปเกาะล้านนะคะ ไปกับใครเอ่ย
ไปกับน้องชายครับ
น้องชายใช่เหรอทุย นะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือ
แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเมา
เมา จริงเหรอ เราจะมารอลุ้นกันนะคะว่าธนดลเมื่อถึงฝั่งแล้วเขาจะเป็นอาการยังไงนะคะ ไปแล้ว
เราอยู่พัทยา
มีคนขับรถให้ขึ้นนะคะ
เอาทางรถขึ้นเหรอ
ไม่รู้ ตอนนี้กำลังจะไป ดำน้ำนะคะ ตัวเปิดให้ดูหน่อยค่ะข้างนอก สวยมากเลยนะคะ
เราไปดำน้ำยิ่งสวยนะ เขาจะไปจอดไว้ไหนวะเรือ
ไม่หวานเหมือนวันเก่าใจมันแตกเราต้องการผูกพันของสองเราช่อดอกไม้กลายเป็นไม่เต็มดาวพื้นที่มีแค่คนที่ใจของสอง ให้งานขึ้นไปบนฟ้าเห็นยังมองเขาให้
ฮะโอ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 ไปยินดียังกำลังสิตายมึงหู บ่ บ่ได้สนมือสักวัดดีสิมีหยังก็สร้างของบ่ไป เอาเขาเรียกใจ จนได้ อยากผู้ใดคือสินาบานปานกระโดง อยากหักสิตายแต่สุดท้ายหลุดคงอยู่บ่ได้ยังอายเขา
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright
เรามาดูกันนะครับว่า ผมไปเห็นคนที่ผมเคยคุยใน TikTok <laughs> แล้วเขาเป็นอะไรครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไร
เป็นอะไร
ก็เขาไม่ได้เป็นอะไร
ทำไมหันหน้าหนี
ก็ เปล่า ก็อยากหันหน้านี้เฉยๆ จะไปลบไหม
ลบอะไรมันไม่ใช่ของเขา
เลิกติดตามไปสิ
ครับ
ตัวก็รู้ว่า
ไม่นั่น รุนแรง รุนแรงรุนแรง
ตัวก็รู้ว่าเขาไม่ชอบ ตัวก็ยังเห็น
ไอ้สัตว์รุนแรงนะมึง ผมคิดว่า หลับแน่นอน เปิดการ์ตูนไว้หลับตลอด ว่าแล้วหลับอีหลี เปิดให้การ์ตูนมึงอย่างของตลอด ฝรั่งหน่อย
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะแนงมับปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะแนงมับปลองปอง
วันปีนี้ขอแค่ฉันมีเธอก็พอ ไม่เรียกร้องและขออะไร มีข้อเดียวก็เธอมีอะไรมากมาย
ลองคิดถึงดู
ครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอทางแค่เห็นตอนพี่ฉีกยิ้มหนู
เราจะข้ามผ่านคืนวันที่เลวร้ายไปด้วยกัน
ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้าที่ติดตามคลิปของพร ฝากกด Subscribe กับกดกระดิ่งในช่องพร Possible ไว้แล้วนะจ๊ะ รับรองว่าจะได้ติดตามทุกเรื่องที่น่าสนใจจะอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังบ่พลาดเลยทีเดียวจ้า